ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้มาคุยเรื่องนี้หน่อยนะครับเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะครับสำนักข่าวใหญ่ๆนะครับก็มีการตีภาพนะครับผมผมเอง yutthapong Chanal นะครับก็ขอนำมาเล่านะครับต่ออีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการสื่อสารให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามเรื่องราวของทุเรียนปีนี้ได้ทราบกันนะครับล่าสุดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ เจ้าของสวนนะครับเศร้า โดนเททุเรียนหนึ่งตันนะครับพ่อค้าเบี้ยวสั่งไว้ไม่มาเอานะครับกองพะเนินเต็มบ้านเลยนะครับผมก็เป็นข่าวใหญ่ในเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับหกห้าผู้สื่อข่าว ได้ทำการรับแจ้งนะครับร้องเรียนมีเจ้าของสวนทุเรียนนะครับพื้นเมือง ที่บ้านเปิ่งเคิงตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางนะครับนำทุเรียนบางส่วนไปวางจำหน่ายเป็นกองกองกองละสองร้อยบาทนะครับมีมาก สามถึงสี่ ลูกเนื่องจากพ่อค้ารับซื้อทุเรียนจำนวนหนึ่งตันหรือเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับสั่งเป็น ทุเรียนไว้แล้วไม่มารับของนะครับก็เทเทชาวสวนว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ปัญหานี้นะครับ เกิดขึ้นบ่อยพอสมควรนะครับแต่ส่วนมากก็สามารถ ขายออกได้นะครับเป็นการเทชั่วคราวแต่แต่แต่ข่าวที่ออกมาวันนี้นะครับโหดร้ายมากกับพ่อแม่ชาวสวนนะครับ ผู้สื่อข่าวนะครับได้เดินทางลงไปนะครับอันนี้ผมต้องขออนุญาตเลยนะครับผมนำมาเล่าต่อเพื่อสนับสนุนตรงนี้นะครับ ข้อเท็จจริงนะครับที่บ้านเจ๊พรนะครับอายุประมาณสี่สิบปีนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับชาวบ้านเปิงเคิงนะครับตำบลแม่จันเจ้าของสวนทุเรียนนะครับซึ่งอยู่ติดกับชายแดนพม่าเลยเมียนมานะครับ เมื่อไปถึงสวนดังกล่าวพบว่า กองทุเรียนเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งมีชาวบ้านกับญาติพี่น้องช่วยกันปอก แล้วก็คัดแยกเมล็ดนะครับกับเนื้อออกมาแปรรูปนะครับเพื่อจำหน่ายและนำทุเรียน ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อไปวางจำหน่ายเป็นกองนะครับกองละสองร้อย ตรงนี้เป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับกองละสองร้อยนะครับมีประมาณ สามถึงสี่ ลูกอันนี้ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับคลิปแบบนี้เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับเป็นทุเรียนเป็นเข่งเป็นกองนะครับที่ขายกัน ทั้งนี้ พ่อค้าเนี่ยนะครับที่รับซื้อจำนวนหนึ่งตันสั่งไว้แล้วไม่มารับนะครับก็ไม่มาตามนัดนะครับก็สร้างความเสียหายให้กับพ่อแม่ชาวสวนนะครับผม เจ๊พรกล่าวต่อว่านะครับทุเรียนพื้นบ้านเปิ่งเคิงจะออกในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับและออก มากที่สุดในเดือนกรกฎาคมนะครับสมัยก่อนเนี่ยขายขายยากนะครับเพราะการคมนาคมเนี่ยไม่สะดวกนะครับแล้วก็ลำบากมากแต่สมัยนี้เนี่ยนะครับหนทางดีแล้วก็เดินทางจากอำเภออุ้มผางเองนะครับไปบ้านเปิ่งเคิงประมาณแปดสิบห้ากิโลนะครับแต่ยังมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารโทรศัพท์นะครับบางวันก็มีสัญญาณบางวันก็ไม่มีสัญญาณนะครับ สี่ถึงห้าค่ายใหญ่เนี่ยสองค่ายใหญ่เนี่ยลองไปดูนะครับติดตั้งช่วยหน่อยครับช่วยพ่อแม่พี่น้องเขาหน่อยนะครับ เป็นการดีไม่มีสัญญาณเลยนะครับถ้ามีเข้าไปก็น่าจะดีนะครับผม โดยทุเรียนพื้นบ้านเนี่ยเล่าอย่างนี้นะครับมีกลิ่นหอมรสหวานนะครับแต่เห็นปัญหาของชาวสวนในเรื่องของทุเรียนพื้นบ้านที่มีพ่อค้าสั่งแล้วไม่ไปรับเนี่ยสร้างความเสียหายนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยต้องนำทุเรียนมาแปรรูป กวนขาย จึงขอฝากถึงนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ที่จะไปเที่ยวอุ้มผางนะครับสามารถเดินทาง เลยไปอีกประมาณแปดสิบห้ากิโลนะครับเส้นทางเป็นถนนลาดยางการเดินทางสะดวก กว่าเดิมนะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปอุดหนุนทุเรียนบ้านเปิ่งเคิงกันนะครับแล้วก็เป็นทุเรียนพื้นบ้านที่ปลูกกันมายาวนานหลายสิบปี และมีทุเรียนพันธุ์ดีนะครับโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตากนะครับสำนักงานเกษตรอำเภออุ้มผางนะครับต่อยอดส่งเสริมปลูกทุเรียนพันธุ์ ดีเช่นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ทางฝ่ายปกครอง อำเภออุ้มผางเองเชิญเที่ยวนะครับผมก็วันที่ตั้งแต่วันเสาร์ที่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าก็ขอเชิญเที่ยวงานนะครับทุเรียนเปิ่งเคิงและของดีอุ้มผางณโรงเรียนนะครับท่านผู้หญิงวิไลอมตยากุลนะครับบ้านเปิ่งเคิงหมู่ที่เก้าตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับผมก็ในงานก็พบกับเกษตรกรและร้านค้าผลไม้นะครับโดยเฉพาะทุเรียนและก็วัชพืชอื่นๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจาก ข่าวทุกๆสำนักเลยนะครับที่มีการแชร์กันต่อๆมาแล้วก็ขอนำมาเสนอนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวสวนอีกอีกแรงหนึ่งนะครับในการที่ผมจะทำได้นะครับก็ต้อง ขอบคุณด้วยนะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับผมไปช่วยๆกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับ yutthapong Chanal ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ